เย้คุณลูกเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับเด็กๆได้ยินเสียงครูชัดไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินใช่ไหม <laughs> อ้าวเอา หนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยครับ
คณิตศาสตร์เลข
ครูที่บ้านหรือเปล่าคะที่ไม่คุ้นเลย
สวัสดีค่ะ
ครูอยู่โรงเรียนครับสวัสดีครับ ครูอยู่โรงเรียนอนุบาลฝั่งพระยืนเนาะพอดีวันนี้มาประชุม ครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกประมาณ3 นาทีเนาะ
ครูตะกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยตะกี้ครูค้างแหละ
<laughs> เรียน
ไม่ได้ทำอะไรครูค้างแหละ
เหรอ
หนูใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าหนูทำตั้งแต่เมื่อวาน
ดีมากเลยนะ รอทำพร้อมกันดีกว่าเนาะ
ค่ะคุณครูดูค่ะ
ครับ วันนี้ง่าย
ๆไม่ได้เรียนคณิตแล้ว
ละ ครูก็คิดว่าจะไม่ได้สอนแล้วเหมือนกันเนาะประชุมเยอะเลยช่วงนี้
แอด
ทำก่อนทำไมครูไม่ไปประชุมต่อล่ะ
<laughs> ใครเอาหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่ 45 เลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากเนาะคล้ายๆกับเรื่องเมื่อวานเลยเนาะ ใครที่
หนูทำก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะแต่ใครสามารถทำก่อนได้ก็ทำก่อนเลยก็ได้เนาะเหลืออีก2 นาทีก็จะเริ่มแล้วนะครับเนาะ คล้ายๆกับเรื่องเมื่อวานเลยนะแต่ว่า มันมีการโทษนะครับเนาะ มีเป็นเลขโทษด้วยใช่ไหม หน้า 45นะครับ
ต่อเลยห่อล่ะ
ที่เป็นโทษเนี่ยหนูเคยทำมาเยอะแล้ว
เคยทำมาเยอะแล้วใช่ไหมอ้าวถ้าใครทำได้ก็ทำก่อนเลยเนาะส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวรอฟังคุณครูก็ได้เนาะ
คุณครูวันนี้มีกี่หน้า
วันนี้นะวันนี้ทำถึงหน้าที่47นะครับ มี3หน้าเนาะหน้า45 46 47นะครับ
หนูว่าแล้วหนูก็เลยทำ3หน้า
ดีมากเลย
เก่งเก่ง เก่ง
พอ5หน้าไม่ได้แล้วคุณครูดู
ฮะ เอา3หน้าก่อนนะเอาทีละ3หน้าก่อนนะครับ
ครูดูหนูคล้องที่1อยู่ตอนนี้ ตอนแรกอีไปมาหนู
ทำไมทำได้เร็วจังเลยล่ะ
ก็ใช้ความคิดปุ๊บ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 เสร็จ
10 ข้อใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองคุณครูเห็นแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
แสดงว่าง่ายใช่ไหม
คำตอบใช่ง่ายมาก
ก็แสดงว่าทำตอนที่ teacher สอน
โอเค 3:05แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับใครที่สามารถทำได้ก่อนก็ทำได้เลยนะครับหน้าที่ 45 นะครับวันนี้เป็นเรื่องของการหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบมีการทดนะครับเนาะแบบมีการทดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในหน้า 45 เนาะก็มี เลขหลักร้อยนะครับบวกกับเลขหลักร้อยเนาะเวลาเราบวกเนี่ยเราจะต้องเอาหลักอะไรมาบวกกันก่อนครับ หลักหน่วยใช่ไหมก็คือเอา9เดี๋ยวดูจำนวนก่อนเนาะ549บวกกับ234นะครับเนาะก็เอาหลักหน่วยมาบวกก่อนครับ
ได้ 3
เอา9บวก4ได้เท่าไหร่ครับ9บวก4ได้เท่าไหร่9บวก4ได้3เหรอ
ใช่ค่ะ
13
ได้13นะครับเนาะ9บวก4 ได้ 13
เอาได้ 13มาติดครู
แต่เราใส่เลข3ก่อนนะครับเนาะเราใส่เลข3แล้วทดไปเอา1เนี่ย13มันคือเลข1กับเลข3ใช่ไหมเอา1ไปทดไว้ในหลัก10นะครับเอา1ทดอยู่หลัก10ก็มีค่า10นะครับเนาะต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูหลัก10นะครับ หลัก10เนาะ ทีนี้ก็ต้องเอาอะไรครับ มันทดอยู่10มันทดอยู่1ใช่ไหมเอาพูดง่ายๆแล้วกันเนาะมันทดอยู่1ใช่ไหม
ได้ 8
เอา1มารวมกับ4ก็ได้นะครับเป็น5เนาะบวกกับ3ได้8นะ8อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเท่าไหร่ครับ80เนาะ เนาะ
รู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วเท่าไหร่
รู้แล้วใช่ไหมเหมือนเมื่อวานเลยแค่มันมีการทดเนาะอ้าว 5อยู่ในหลักร้อยใช่ไหม5บวก2ได้7นะ7ก็เขียน7เลยเนาะ7อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า700นะครับเนาะรวมเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนเขียนเนี่ย เขียนนะ
783อันนี้ก็คือคำตอบนะครับนี่เป็นตัวอย่างครูทำให้ดูเนาะ ทีนี้ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับมันเหมือนกับเมื่อวานเลยเนาะใครที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวมาดู ตามครูไปก่อนได้นะครับข้อหนึ่งนะครับเอาเป็น เลขหลักร้อยบวกกับเลขหลักร้อยเนาะ436บวกกับ247ใช่ไหมเท่ากับจุดๆเวลาเราบวกเราก็ต้องเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนใช่ไหมครับ ก็เอา6เนาะ6บวกกับ7ได้เท่าไหร่เอ่ย6บวก7ได้ ได้13ใช่ไหมอ้าว13เนาะก็เป็นเลข1กับเลข3ใช่ไหมก็เขียนเลข3ก่อนเนาะเลข3ก่อนเนาะแล้วก็เอา1เนี่ยไปทดไว้ในหลัก10นะครับเนาะเอา1ไปทดไว้ในหลัก10นะครับ ทีนี้ เราจะเอามารวมกันกับหลักบนเลยก็ได้นะครับเนาะก็คือเอา3รวมกับ1เป็น4ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็น4บวกกับ4ได้8ใช่ไหม8อยู่ในหลัก10ก็มีค่า80นะครับเนาะหรือใครจะถนัดเอา3บวก4แล้วก็ไปบวกอีก1ก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่วิธีการของใครถนัดแบบไหนนะครับเนาะ ต่อไปนะครับในหลักร้อยนะในหลักร้อย4บวก2ได้6ใช่ไหม6อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า600เนาะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะคือ683นะครับอ้าว ลงมือทำได้เลยเนาะไม่ยากนะครับเราบวกไปทีละหลักนะหลักไหนที่มันเกินใช่ไหมหลักไหนที่มันเกิน10เนี่ยก็เอาไปทดอยู่ในหลักต่อไปเนาะ
คุณครู
คุณครูหนูไปหน้า
คุณครูสอนข้อที่สองอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
แล้ว
โอ้ง่ายๆไหนอะตอมลองทำดูก่อนสิ อะตอมลองทำดูก่อนสิเนาะ
คุณครูดูหนูไปหน้าที่สองแล้ว
มันไม่ยากเลย ไปได้เลยนะใครทำสามารถทำได้ทำก่อนได้เลยนะครับเนาะ
ถ้าหนูเก่งทด
7 บวก2 7บวก2
7บวก2ได้เท่าไหร่7บวก 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย
7 บวก 2
7บวก2ได้ 9ก็เขียนเลข9
ได้ 9
7บวก2ได้9ก็เขียนเลข9นะครับ ต่อไป ในหลัก10เนาะ8บวก7ได้เท่าไหร่
นะ
8บวก7ได้เท่าไหร่
15 ค่ะ
15 เนาะ
ใส่ห้าทดหนึ่ง
15 นะครับ เราก็เขียนเท่าไหร่ครับ
15
เขียน5ไว้ก่อนแล้วเอา1เนี่ยไปทดไว้หลักร้อยใช่ไหมเดี๋ยวครูขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
9เอา
สวัสดีครับ
15
ไม่ได้สี่ เอาก็ไป15ก็ตั้ง5ทด1
เฮ้ย
10เอา1มาทด
แป๊บนึงนะคะครู
4บวก3ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
มีตรงไปเรื่อยหันมาทำไปเลย
เร็วแล้ว
4บวก3 ได้เท่าไหร่ก็
ครูคะหนูเสร็จแล้ว
ไปเลยมันก็ทำ
5.5หนูเสร็จแล้ว
ครูดุ๊กปิดไมค์ทำไมอะตะเกีย
พอดีครูรับสายเนาะเมื่อกี้สายสำคัญก็เลยต้องรับก่อนนะครับอ้าวเมื่อกี้8บวก7ได้15ใช่ไหมอ้าวใส่5แล้วก็ไปทด1ที่หลักร้อยใช่ไหมครับ
ก็ได้800
ทีนี้ เอา1เนี่ยบวกกับ4ก่อนได้เลยนะครับอ้าวอันนี้ก็จะเป็นจากเลข4ก็จะเป็นเลข5แล้วใช่ไหม5บวก3ได้เท่าไหร่ครับ ได้8 8 8อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ800ใช่ไหมทีนี้คำตอบก็จะได้เท่าไหร่ครับ859ยากไหมเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเนาะ
ครูดูหนูทำเสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วนะตรวจสอบคำตอบไม่ดีนะครับแล้วถ้าเกิดคิดว่าถูกแล้วนะอยากพักก็พักได้ก่อนเลยนะครับเนาะ วันนี้เราทำถึงหน้า47นะครับนะ
ทำได้ถึง47เหรอ
47ครับ45 46 47เนาะ3หน้า
โอเคทำ3หน้า
ใช่
ถ้ามันไม่บานมันจะ
ครูดุ๊ก4บวก4ได้8
ถ้าเราเข้าใจข้อหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหข้อต่อไปก็เป็นไงครับง่ายเลยเนาะง่ายเลย เพราะว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องเมื่อวานเลยใช่ไหม
ง่ายแล้ว
มีใครสงสัยข้อไหนไม่เข้าใจข้อไหนถามได้นะครับเนาะส่วนใครที่เสร็จถึงหน้า47แล้วเนี่ยสามารถพักก่อนได้เลยนะครับ
หนูไม่เคยทำลำดับหนึ่งเลยเนี่ย ใส่เจ็ดทด มีตามกันไหม คุณลูกของคุณลูกเร็วทันใจ
ค่อยๆคิดไปทีละหลักนะเด็กๆเนาะ แค่เราบวกไม่ผิดหลักไม่ข้ามหลักเนี่ยเนาะก็ไม่ผิดแล้วนะ
แต่ ถ้ามันง่ายอยู่แล้ว
หลักหน่วยเนี่ยถ้ามันบวกกันแล้วได้เลข2ตัวใช่ไหมก็เอาตัวหลังเนี่ยเขียนไว้ข้างล่างก่อนเนาะแล้วก็เอาตัวหน้าไปทดไว้หลัก10นะครับเนาะแต่ถ้าหลัก10เนี่ยบวกกันได้เลข2ตัวก็เขียนตัว หลังไว้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็เอาตัวหน้าเนี่ยไปทดไว้หลักร้อยนะครับ ง่ายๆเลยนะ ถ้ามีไม่เข้าใจข้อไหนนะถามได้นะครับ
ไม่ได้มากแต่ถ้าเราเก็บไว้ได้เท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเราหาเพิ่มขึ้นได้มากเท่าไหร่
เดี๋ยว
มาตรา171ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าพระมหากษัตริย์นั้นทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายก
เคยเปิด
ถวาย
ใครถึงหน้าที่47แล้วถ้าเกิด มั่นใจในคำตอบตัวเองแล้วก็พักได้ก่อนพักก่อนได้เลยนะครับเด็กๆเนาะ ตรวจสอบคำตอบให้ดีด้วยนะบางทีการคิดเลขใช่ไหมมันอาจจะพลาดได้นะครับอ้าวเสร็จแล้ว
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ คุณครูดู
ครับ
วันนี้มี
เสร็จ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แค่ นี้
แล้ว
ใช่วันนี้มีแค่หน้าถึงหน้า47นะครับ
ครูดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยนะ
เสร็จสักทีหนู จะเป็นลม เฮ้ยก็จะเสร็จ แต่หนูมันงงหน้าที่45ข้อที่สี่แล้วก็
อีกหน้าเดียวแล้ว
ไป
ข้อไหนข้อไหนข้อที่4เหรอ
ค่ะ ใช่
โอเคเดี๋ยวทำให้ดูครับทำนะ เดี๋ยวพาทำนะครับข้อที่4ใช่ไหมเอา5บวก5ได้เท่าไหร่เอ่ย
10
10มันได้เลข2ตัวใช่ไหมก็เขียนตัวหลังไว้ก่อนตัวหลังก็คือ
0
1
0แล้วเอา1ไปทดไว้หลักต่อไปเอา1ไปทดไว้หลักต่อไปใช่ไหม
6 1
ทีนี้หลักต่อไปมันเป็นเลข3บวกกับเลข3ใช่ไหม
ใครคิด
เอา1รวมกับ3ก่อนก็ได้นะ1รวมกับ3ก็เป็น4พอได้ 4แล้วก็มาบวก3ข้าง
4
ก็เป็นเจ็ด
ล่างเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น
4 บวก
ห้า
7ก็เขียนเลข
3 ได้เท่าไหร่
7 เนาะ ทีนี้7บวก2ได้เท่าไหร่เอ่ย
9
7บวก2ได้9ก็เขียนเลข9เท่านั้นเองเนาะทีนี้คำตอบที่ได้เท่าไหร่ครับ
แม่
970
970นะครับ
เขียนแล้ว
ครูดูค่ะหน้าที่46ครูดูสอนข้อที่1ได้ไหมคะ
ได้ครับ46นะข้อที่1โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะ
ครูดูทำได้นะ
3
หนูก็ทำได้ เสร็จแล้ว
652 กับบวกกับ283ใช่ไหม2บวก3ได้เท่าไหร่
2 3ได้ห้า
5ใช่ไหมก็เขียนเลข5ลงไปเลยนะต่อไปดูหลักต่อไปหลัก10เนาะ5บวก8ได้เท่าไหร่ครับ5บวก8ได้เท่าไหร่
10
10เท่าไหร่
แป๊บนึงแป๊บนึงตั้งกล้องดิ
5บวก8ได้เท่าไหร่เอ่ย เอาเนี่ย5บวก8ได้เท่าไหร่
3
53ใช่ไหมมันบวกกันแล้วได้เลข2ตัวก็เขียนตัวหลังไว้ก่อนนะก็เขียนเลข3ไว้ก่อนแล้วเอาเลข1ไปทดอยู่หลักต่อไปเนาะก็เอาเลข1ไปทดอยู่หลักร้อยนะครับทดไว้1นะครับ ทีนี้6รวมกับ1ได้7ใช่ไหม7บวก2ได้เท่าไหร่ครับ
9
9นะอ้าว9อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า900ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่นิ้วอ่ะ
935ไม่ยากเลย
ครูคะ
ครับ
หนูทำได้เพราะหนูนับนิ้ว
ถ้าใครถึงหน้า47แล้วอยากพักก็พักก่อนได้เลยนะตรวจสอบคำตอบให้ดี
หนูถึงหน้า47แล้วแต่ข้อหนึ่งหนู
ครับ ข้อ1ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูข้อ1เนาะหน้า47ข้อ1นะครับ
เจ็ดข้อหนึ่ง
โอเค
เหมือนจะยากไม่
อ้าวอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเนาะไม่ยาก 452บวกกับ128ใช่ไหม
ต้องมาเลย มันต้องทดเหรอ
เราก็ต้องเขียนเท่าไหร่ก่อน452ลงไปก่อนนะครับ
452
เขียนเลข4เลข5เลข2นะครับเนาะ
เลขสอง
บรรทัดต่อไปก็เขียนเลข1เลข 2เลข
หนึ่งสองแปด
8นะครับ452บวก128ได้เวลาบวกแล้วก็บวกหลักไหนก่อน บวกหลัก หน่วยก่อนใช่ไหม
ไม่
เอา2บวก8ได้เท่าไหร่เอ่ย
10 10 10 10
ได้ 10อ้าวมันได้เลข2ตัวใช่ไหมก็เขียนเลขหลักสุดท้ายเนี่ยไว้ก่อนแล้วก็เขียนเลข0นะทีนี้ทดเท่าไหร่เอ่ย
7
ทด1อยู่ข้างบนใช่ไหมอ้าวทดไว้1
5 เป็น 8
ทดไว้1นะครับ5รวมกับ1เป็น6ใช่ไหมอ้าวบวกกับ2เป็นเท่าไหร่ครับ
แปด ได้8
ได้8ใช่ไหมอ้าวทีนี้เลขหลักต่อไปนะ4บวก1ได้เท่าไหร่ครับ
ห้า
5ก็เขียนเลข5ลงไปแค่นี้เองนะแล้วคำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ
10 580
80เก่งมากเลยนะครับ580ง่ายๆ
มันนะ
เหมือนเมื่อวานเลยเนาะ
ลูกเสร็จแล้วค่ะ
เอาเสร็จแล้วตรวจสอบคำตอบให้ดีนะแล้วพักก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยว คุณครูสร้างอัลบั้มไว้ให้ส่งงานนะครับเนาะ
ครูดุ๊กสวัสดีค่
แล้วครับ
สวัสดีครับ
ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพักได้เลยนะ ใครทำเร็วก็ได้พักเร็วแหละนะ
ครูดุ๊กค่ะ ใช่เราจะอยู่จนกว่ามันจะเด้งออกกันเอง
<laughs> ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบนะครับเนาะเลขง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะ
เวลาเรามีเยอะ
ใครติดขัดข้อไหนก็ถามครูได้นะครับ
ครูดุ๊กทำเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วพักได้เลยค่ะ
คุณครูดุ๊กครับ
ครับ
ช่วยเฉลยหน้าที่ 42 หน้า ข้อที่ 2หน่อยได้ไหมครับ
โอ้42ข้อที่2เหรอ
ง่ายมาก
ได้ครับ
เดี๋ยว42เราทำกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเปล่า42อ่ะ
แล้วมัน
ไม่ใช่ครับ46ครับ
46ใช่ไหมครับแป๊บนึงนะครับ ข้อที่เท่าไหร่
ข้อนี้หนูง่าย
ข้อที่2ใช่ไหมเอ่ย
ข้ออะไร
ข้อที่ 2
แป๊บนึงนะ
ข้อที่ 2
อ่า
ครูพอดีเลยหนูอยากให้ครูเฉลยพอดีเลย
นี่อันนี้ แต่ว่าหนูไม่รู้
แป๊บนึงนะครับ อ้าวข้อที่2อันนี้ยิ่งง่ายเลยนะเป็นหลัก 10 บวกกับหลักร้อยใช่ไหมก็คือ88บวกกับ 709นะเอาเราก็ต้องเอาห
อยากให้ครูเฉลยเหมือนกันเลยค่ะ เลย กำลังทำมันอยู
ลักหน่วยมาบ่อกกันไอ้มาบวกกันก่อนนะครับเนาะ8บวก9ได้เท่าไหร่เอ่ย
หนูจะทำ
17
57 มันได้เลข2 หลักก็เขียนเลข
ลอก ข้อ
หลัก
7
ที่2ไว้ก่อนเนาะเขียนเลข7ไปก่อนนะครับแล้วเอา1ไปทดไว้ที่
น้องเลยดูข้อ
หลักต่อไปนะครับเนาะ หน่วยต่อไปนะครับ
เก้
อ้าว8รวมกับ1ได้เท่าไหร่เอ่ย
า
ได้9เอาบวก0 9บวก0ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้9ค่ะ
ได้9ก็เขียน9ลงไปนะครับอ้าวทีนี้เลข7มีตัวบวกไหมครับมีอะไรมาบวกกับ7ไหมเอ่ย
ก็ได้
ไม่ม
ไม่ม
7
ี
ีนะครับก็เขียนเลขอะไรลงไปเลย เลข7ลงไปเลยนะครับเนาะอ้าวคำตอบก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ย
779 เอ้ย 97
797นะ 797นะครับอ้าว ไม่ยากไม่ยากนะครับเนาะ
ของพ่อ7เยอะ คุณลูกเห็นเป็นแผลเขียวเลย
<laughs>
ไม่รู้ไปเป็นอะไรมา
คุณครูรู้
ครับ
คุณครูดูเฉลยข้อที่3หน่อยค่ะ
โอ้ข้อที่3ไม่ยากเลยอะตอมดูก่อน ลองคิดเองก่อนเนาะ
โคตร โคตร
ไม่ยากเลยนะลองคิดเองก่อนลองดู
4 บวก4ได้เท่าไหร่
อ้าว 4บวก6ได้เท่าไหร่อ่ะ4บวก6ได้เท่าไหร่
ทำอีก
10ได้10
6 บวก 4ได้เท่าไหร่
10 ใช่ไหมมันได้เลข2หลักใช่ไหมก็เขียนเลขหลักที่2ลงไปก่อนนะ10ก็คือเขียนเลขอะไรลงไปครับเลข0แล้วเอา1ไปทดไว้หน่วยต่อไปใช่ไหมเอา1ไปทดไว้เนาะ3รวมกับ1ได้4ใช่ไหมอ้าว4บวก2ได้เท่าไหร่ครับ
6
6เขียน6ลงไปเลยเนาะอ้าวทีนี้5บวก3ได้เท่าไหร่5บวก3ได้
8
8เขียนเลข8นะครับ8อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า800
8 ได้ 860
860เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะเราลองคิดก่อนนะครับ ไม่ใช่เห็นโจทย์แล้วโอ๊ยตายจำนวนเยอะเหลือเกินคิดไม่ได้แน่เลยเนาะลองคิดก่อนนะครับ
แต่มันง่าย
มันง่ายลองคิดไปทีละหลักนะครับเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยเอาหลักสิบบวกหลักสิบเนาะเอาหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับ
เที่ยวคณิตศาสตร์ที่สุดเลย
ใช่ถ้าเกิดหลักไหนเนี่ยเนาะหลักไหนมันบวกกันแล้วได้เลข2หลักใช่ไหมก็เขียนตัวที่2ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาหลักที่มัน เกินเนี่ยเอาไปทดไว้ หน่วยต่อไปนะครับเนาะ
หนูอยู่กับ หนูได้หนูกับน้องแล้วก็ครูแก้มใส่ชุดไดโนเสาร์วิ่งเล่นกันเลยนะ ใส่ชุดวิ่งเล่นกันอ่ะ เวลาเรามีเยอะ มั้ง
เวลาเรามีเยอะ แต่ไม่ใช่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะครับนะตอนนี้ถ้าทำเสร็จได้ก็ทำให้เสร็จได้เลยนะครับเนาะ
เวลามีเยอะ
ไม่มีข้อไหนยากนะ ค่อยๆคิดไป
ครูแต่ว่าข้อที่ 6ง่ายอยู่นะ
ง่ายทุกข้อนั่นแหละบวกไปทีละหลัก
ว่ามีศูนย์หมด
เออ
ว่ามีแต่ศูนย์ศูนย์ของคุณจะบวกศูนย์ได้ไง
ก็มันได้900ไง เอ้ย1,000นะ มันง่ายมันได้1,000มันง่ายแล้ว ใช่ไหมคุณดุ๊กมันได้1,000
ไม่บอกไม่บอกคิดเองคิดเองเนาะ
อาจารย์บอกว่า
บอกทุก บอกทุกข้อก็ไม่ได้คิดว่าดีนะสิเนี่ยเนาะ ต้องคิดเองบ้าง
อาจารย์บอก ง่ายมาก
<laughs> ใช่
มันง่าย
อ้าวมีใครยังไม่ค่อยเข้าใจไหมเอ่ยมีใครไม่เข้าใจไหมครับ
เราเข้าใจแล
เอ้อเข้าใจแล้วใช่ไหมดีมากเลย
ว รู้เหลือข้อสุดท้ายหน้าที่70 57 เอ้ย47เดี๋ยวคิดจริงเนี่ย yes เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอใครเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยเนาะ
Yes คุณลูกเราแล้ววิชาสุดท้ายเป็นวิชาอะไร
ถ่ายรูปไว้รอส่งด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีวิชาอื่นแล้วเนาะเสร็จจากวิชาครูก็ได้พักแล้วนะครับ
ก็ไปทำงานได้แล้ว
คุณครูครับหนูเสร็จแล้วครับ
ครับเอาพักได้เลยครับสวัสดีครับ
หนูไม่บอก คุณดูหนูไม่อยากให้มันมีวันเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์มันน่าเบื่อจะตาย
<laughs>
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านบ้านแล้วก็บ้านแล้วก็บ้าน
งานเสร็จยัง อิงกี้งานเสร็จยังครับ
แล้ว
9 บวก 9 ได้เท่า
เสร็จแล้วครับ นี่ไง ห้าหน้า คุณดูไหมเนี่ยวันหนึ่งหนูได้ออกตลาดหนึ่งครั้ง หนูได้เดินตลาดไปซื้ออาหารหนึ่งครั้ง หนึ่งวัน
อิงกี้เสร็จแล้วเหรอถึงหน้า47แล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ดีมาก
โอ้ติด ติดมันไม่ขึ้น
อะตอมถึงหน้าไหนแล้วครับ
ถึงข้อที่ห้าแล้วค่ะ
คุณลูกบ้านหนูไม่เคย
ข้อที่ห้าหน้า 46 ใช่ไหม
คุณลูกบ้านหนูไม่เคย มีกระจกที่สามารถเปิดได้
ครูดูหน้า 47เฉลยข้อ2หน่อย
ข้อสองหน้าไหนครับ
หน้า47
อ๋อข้อสองหน้า47ใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ครูหนูก็ถึงข้อ2เหมือนกัน
ข้อสองหน้า 47นะเอ้า572บวก383เนาะวิธีทำนะครับเราก็ต้องเขียนเท่าไหร่ลงไปก่อน572ใช่ไหม
หน้าที่ 47
อ้าวช่องแรกเราก็เขียนเลขห้า
ก็เขียน572
572นะครับก็เขียนไปเนาะ572บวกกับ383ใช่ไหมก็เขียน
7 3 8 3
3 8 3ใช่ไหมอ้าวทีนี้2บวก3ได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ6
อีฟอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้อีฟถามอ่ะอีฟปิดกล้องไปแล้ว ใช่ไหมอีฟถามหรือเปล่า
ใช
หนูว่าไม่ใช่
่
2บวก3ได้เท่าไหร่ครับอีฟ
2 บวก 3ได้
2 บวก 3
อันนี้ง่ายนะเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กอะเรียนมาตั้งแต่อนุบาล
2 บวก3ได้5
ก็เขียน5ลงไปเนาะอ้าว7บวก8เราได้เท่าไหร่7บวก8
แต่เมื่อกี้หนูเฉลยแล้วนี่หว่า
7บวก8ได้เท่าไหร่7บวก8ได้เท่าไหร่ครับ
15
15มันได้2หลักใช่ไหมก็เขียนเลข5เอาไว้เนาะแล้วก็เอาเลข1ไปทดไว้ด้านบนนะครับเนาะเอา5รวมกับ1เป็น6ใช่ไหม
โอเลกา
6 บวก3ได้เท่าไหร่ครับ
9
ได้9ง่ายๆเลยนะคำตอบก็คือ 955นั่นเองเนาะ
105
เหลือข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5
โอ้ยทำเองได้อยู่แล้วอะตอมลองดูก่อน เนาะ
อาจารย์เป็นคุณครูแล้วนี่
อืม
สอนคนอื่นหมดแล้วอาตอม
กำลังนึกอยู่ แต่นึกไม่ออก
ค่อยๆนึกค่อยๆนึก
อยู่บ้านน่าจะนึกดีกว่า
คุณรู้สึกเหมือนหนูโดนผีอำเนี่ย
ตอนนี้ใครเสร็จแล้วนะครับคุณครูสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่มแล้วเนาะสามารถส่งได้เลยนะครับ ใครเสร็จแล้วก็สามารถส่งได้เลยนะตอนนี้
เราไปกันครับ หนูรู้สึกแปลกๆนะเหมือนคนกำลังจะ จงใจแกล้งหนู อยู่
แม่เอาจะ
หนูเปิดประตูทิ้งไว้
เอาจะไปอยู่
บังแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง
คุณดูก็ไม่ได้ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยเห็นกระจกที่สามารถเปิดได้ที่บ้านหนู เสร็จแล้วค่ะ
ครับเอาพักได้เลยครับใครเสร็จแล้วพักได้เลยเนาะ อ้าวสวัสดีครับ
มาเปิดดูหน่อย เข้ามา ติดและฟังเรื่องโควิด
คง ตอนนี้ คงทำเป็นกันทุกคนแล้วใช่ไหม เนาะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวครูรอคำตอบอยู่นะครับนะ ส่งมาในกลุ่มได้เลยเนาะครูสร้างอัลบั้มไว้ให้แล้วนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นะครับเด็กๆเนาะ วันนี้สวัสดีนะครับ
ลูกไปต่อไปเรียนกี่โมงอ่ะยังไม่รู้เลย
วันเสาร์เจอกัน9 โมงเหมือนเดิมนะครับอ้าวโอเคสวัสดีนะครับเด็กๆ
เรียนทุกวันเลยเหรอ